วันนี้เราสองคนมาเยือน
มาเยือน
iBad
รัชวิภา
ราชวิภาซึ่งก็บ้านเราเหมือนกัน
ไอแบดโอ้โหเขาแต่งชุดมากันเป็นทีมด้วยอ่ะ
ลองดูว่า
วันนี้ชิงน้ำ
ชิงน้ำทั้งคนละหนึ่งขวด
คนละ 1 ขวด 0-0
โทษ
ไปก่อน1แต้มประเดิมได้สวย โอ้โห
โทษครับโทษครับโทษทีโทษที
เข้าเร็วมาก
ครูแบดมือซ้ายนะดักหน้า
2-0
2-0นิดเดียว
ข้างนู้นยังรู้สึกยังตื่นเต้นไปนะ
ได้
ไป เยี่ยม
โทษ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  4-0
4-0
แข็งแกร่งมากโทษที
กติกาสากลยิงได้นะ
ได้ครับ นิดเดียวโทษ
5-0
โอเค
เก่งไหม
ได้อยู่ได้อยู่มา โทษที
ไปครับ
6-0
6-0แยกแยก โอ้โห
โอ้
โทษ
ย โทษทีโทษที
ประเดิมมา7แต้มรวดแล้ว7ออก
โทษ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  8-0 ได้ 8-0
8-0โอ้ยโทษโทษ โอ้โห โทษครับพี่วิน
18ได้รู้เกมเรา รู้เกมเรา
1-8
นิดเดียว
ออกใช่ไหม
91
ไป 91
โอ้
ออกครับออกครับ
ย
0-1 โอ้ย ไปนู่นเลย มา มา มาเฮ้ย มา โอ้โห
2-0ได้เล่นลูก signature แล้ว
แรงจนลูกมัน กระโดดข้ามเน็ตมาเลยอะ 2-0โอ้ยโทษพี่โอ้โห
โทษครับ
ได้ดวงมาอีกแล้ว
ทีมนี้เราต้องเล่นเน็ต ได้อยู่ได้อยู่
3-0 ตันครับ
นี่เดียวเธอ 1-3 8 แต้ม
1-3
เอ้ย
โอ้ ปีนเน็ตแบบนี้ไม่เอา
4-1
ของเรามาข้ามตอนนี้
4-1อ้าวเสีย
โทษที
2-4
2-4แล้วก็ดวงเช่นกัน
ตีชนข้างบน แบบเอง
5-2
แป๊กใส่ก็ครับ
ได้ละเราจะว่าเห็นช่องนะ เคลื่อนที่ไปเรื่อยๆเธอ
5-2 โอ้ยโทษ
โทษทีโทษที 3-5
ตกใจ
ฉันเอง
ว่ามันจะทะลุมาแล้วอะ โทษทีโทษที โทษพี่ต่ายโทษครับพีท
6-3
6-3นิดเดียว
7-3
อ่ะ 7-3ฮึบโทษ
ไปเถอะ
ไป โทษ ยังจะมาโทษ
4-7ลองลูกตัดเธอลองลูกตัด
4-7เยี่ยม
โทษ 5-7
เสิร์ฟต่อเลย 5-7เสิร์ฟต่อครับ สวย โอ้
เดียว
ย
6-7นี่เดียวเธอเอาลูกใหม่ครับ
6-7 โอ้ย กลางเกมเริ่มมันละ
ไม่เก่งแล้ว
<laughs> ต้นเกมนี่ได้แต้มมาเยอะหน่อย ตุนไว้เยอะ
อ่ะ
เยี่ยม
โทษ เจ็บไม่เท่าโทษที
7ไม่เท่า นี่ทีเดียวทีเดียวทีเดียว
8 7
8-7ครับ สวย
เธอ
อ้าวโห โทษ
เท่าไหร่อ่ะ8ไม่เท่า
8ไม่เท่า เมื่อกี้เท่าไหร่อ่ะ
17
งงแล้วเนี่ย
10 17
10
ไม่เมื่อกี้แบตเมื่อกี้นี่เสิร์ฟนี่
ถูกป่ะจำไม่ได้ เมื่อกี้แต้มมัน
10 17 สลับสลับ 10 17
อ่ะ แยก
นิดเดียว18 10
โทษครับ ปล่อย โอ้โหโทษพี่ต่าย
โอ้ยขอโทษ19 10
โทษทีโทษที90
เดี๋ยว
โทษ
20 10
ออก
ขอโทษ
โอเค ปิดเกมแรกไปก่อนครับ เซต2ครับ 0-0 ปล่อยไป โอ้โหนิดเดียวนิดเดียว
เอ้ย1-0
1-0
เธอ
โทษพี่ต่าย ไป ลุย ออกเฮ้ย
นิดเดียว
ออกมาไม่รู้
1 เท่า
1 เท่าครับ มันแล้วเซต2มันแล้ว โอ้โห โทษพี่ต่าย
2-1ระวังเธอ
โทษครับ 2-1ปล่อย
โทษ3-1
3-1ไปเยี่ยมโทษพี่ต่าย
4-1
ดักมัวมาก ที นิดเดียว
2-4
โทษครับพี่วิน 2-4เยี่ยม สวยครับ
5-2นี่เด้อเธอ
โห ไปเด้ง
3-5
เสียจังหวะนี่
3-5
3-5สั้นสั้น
นิดเดียว 6-3
ฮึบโทษครับพี่ต่าย 6-3โอ้โห
4-6
โทษครับพี่วิน บาดเด้งบาดเด้ง งัดไม่ลึกเลย 4-6
โอ้โห
โทษครับ
7-4
7-4ไป โอ้โห
5-7
ตบมาได้ ยอดอกมาก ถือว่าเป็นแท็กติกอย่างหนึ่ง
5-7 โทษทีเธอ
โทษ 8-5ครับ
8-5
นี่แน่ลูกทีเด็ด
ขอโทษ
โทษครับ
9-5
โทษครับพี่วิน มา9โอ้โห
6-9
ตบไล่เส้นแต่ออกไปไกลเลย6-9โอ้โหเยี่ยมครับพี่วิน
7-9
โทษครับพี่ต่าย7-9โทษที
เธอ
เฮ้ยเฮ้ย ลุย เยี่ยมมาก ซิลกลับมาได้
17
07
ได้นี้ได้นี้
ปล่อยไปโทษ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 พี่ตาย แบบเอง
80
วิ่งไปแล้วโทษที80เฮ้ย เฮ้ย อัด นิดเดียว
90
เยี่ยมเยี่ยม
เราเริ่มเข้ารูปเกมเราแล้ว
90
โทษ
โอ้โทษพี่ต่าย
เน้นไป11-9
19ครับ
เธอ
ออกวู้
นิดเดียว12-9
พี่ต่ายเถอะ29ครับ
เฮ้ย โทษที
เยี่ยม
13-9
3 3 9 เฮ้ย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 
โทษครับ
โอ้โหเสร็จเลยลูกนี้
10 13
แป๊กไปอีกครับ ไปเอง
13 10 13
ไป
11 13
ไปเอง บิดน้ำไม้ออกไปเยอะเลย 1-3 เยี่ยม ต่อครับพี่วิน
14 11ระวังตัดคอสเลยระวัง
ไป ลุย ไอ้ยาเหนียวเว้ยเฮ้ยพี่ไต่ เหนียวพอด โอ้ย ไม่ตายสักที
โทษ 15 11ได้นี้ได้นี้
ห้า ใช่ไหมครับพี่วิน5 5-1
15 11
โอ้โห
12 15
นึกว่าอ่องจริงโทษครับไม่งั้นไม่ติดโทษ
1,003 แต้ม
2-5 เยี่ยมเยี่ยมมิด
13 15
มาดี 3-5โทษครับพี่ต่าย
นิดเดียว 6-3
เยี่ยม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  6-3 ไป2แต้ม เยี่ยม
โทษครับ
สวยครับพี่ต่าย
17 13
7-3นิดเดียวนิดเดียวไม่เป็นไรไม่เป็นไร
14 17 ได้
4-7โทษ กลัวมันลอยมาแล้วก็ติดเน็ต
8 14
8-4
เอ้ยฉันเสิร์ฟ
โอ้โห
15-18
หายเป็น นิ้วหนึ่งไหม เยี่ยมมาก
นิดเดียว
ออกครับ
19-15
95ไป ยัง ออก
16-19
ออกว่าไม่ออกใช่ไหม6-9 ลุย เยี่ยม ปิดแมตช์
20-16
แต้มเดียวแต้มเดียวขอ ให้ไหม
ได้
อุ้ย ขอบคุณครับพี่ต่าย ขอบคุณครับพี่วิน
ขอบคุณครับ